มาที่อีกหนึ่งเรื่องฮะสำหรับนี่ดีกว่าหนุ่มชูก้า บี ที เอส ครับได้สร้างสถิติใหม่กับอัลบั้มเดี่ยวนะ ดี ทู เห็นว่ามียอดบน Spotify เนี่ยถึง สามร้อย ล้านครั้งเร็วที่สุดครับ ดี ทู ครับโซโล่อัลบั้มของชูก้าสมาชิกหนุ่มแห่งวง บี ที เอส ครับที่วางจำหน่ายไปในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ ครับหรือว่าเกือบ หนึ่ง ปีที่แล้วนะฮะสามารถสร้างสถิติใหม่ให้กับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงชื่อดังอย่าง Spotify ครับด้วยการเป็นอัลบั้มที่มียอดสตรีมมิ่งถึงหลัก สามร้อย ล้านครั้งได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของทาง Spotify โดยในตอนนี้ครับยอดการฟังเพลงอัลบั้มเดี่ยวชุดนี้ของชูก้ามีจำนวนมากกว่า สามร้อยหก ล้านเก้าแสนครั้งแล้วครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นอัลบั้มที่มียอดการฟังแบบสตรีมมิ่งถึงกว่า สามร้อย ล้านครั้งได้เร็วที่สุดของทาง Spotify แล้ว ดี ทู ยังเป็นงานเพลงเดี่ยวโดยศิลปินเกาหลีที่มียอดการฟังสูงที่สุดของทาง Spotify ในเวลานี้ด้วยครับ โดยทางสถิติทั้งหมดนี้นะใช้ระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี ซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าทึ่งเอามากๆครับ
นอกจากนี้นะครับมิวสิกวิดีโอเพลง Daechwita จากอัลบั้มเดี่ยวชุดนี้ของชูก้าเนี่ยก็ยังเป็นมิวสิกวิดีโอโดยศิลปินเดี่ยวชาวเกาหลีที่มียอดไลค์บน YouTube ถึงหลัก สิบ ล้านครั้งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของทาง YouTube อีกด้วยนะครับโดยในช่วงที่อัลบั้มเดี่ยวชุดนี้วางจำหน่ายใหม่ๆชูก้าก็ได้สร้างสถิติเป็นศิลปินเดี่ยวชาวเกาหลีคนแรกในประวัติศาสตร์เช่นกันที่พาอัลบั้มชุดนี้ติดอันดับทั้งบนชาร์ต ยู เอส Billboard Hot หนึ่งร้อย และ Billboard สองร้อย ครับ
วงนี้เรียกว่าสุดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวเป็นกลุ่มประสบความสำเร็จทั้งหมด
ต้องยกให้แฟนคลับเขานะไม่ว่าจะออกอะไรมานี่พร้อมแบบเปย์พร้อม
นะครับ อืม ใช่
support ตลอดเวลา
ปังเปี้ยงปังเปรี้ยงตลอดนะครับผม